ครับธรรมสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ ที่เข้ารับฟังในส่วนของ คู่มือการใช้งานนะครับ ผมได้จัดทำเป็นวิดีโอนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นในส่วนของข้อมูลหน้าจอไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้มีปัญหาจากอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะนะครับกดบันทึกแล้วขึ้นเป็นตัวนี้ data process นะครับ processing processing นะครับ not successful นะครับก็แปลว่าตรงนี้ไม่สามารถที่จะลงข้อมูลได้ มันก็มีตอนนี้นะครับที่ผมเจอก็มี สอง สาเหตุนะครับ ตัวแรกก็คือว่าในส่วนของการล็อกอินนานเกินไป นะครับให้อาจารย์ออกจากระบบแล้วเข้าใหม่ ในกรณีที่สองครับที่ผมเจอนะครับก็คือกรณีที่ข้อมูลเด็กนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยจุฑาทิพย์ศรีบุญเรืองเนี่ย ศรีดาเรืองเนี่ยนะครับมีในแค่ข้อมูลแล้ว มีข้อมูลในระบบแล้ว เมื่อเรากดบันทึกเนี่ยมันก็จะทำการบันทึกไม่ได้ นะครับ ก็จะทำการบันทึกไม่ได้นะครับ ผมกดปั๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้ เพราะว่าเด็กคนนี้มีอยู่ในระบบแล้วนะครับ ซึ่งก็จะแข่งขันในรายการที่อาจารย์กำหนดไว้แล้ว คือเขากำหนดว่านักเรียนหนึ่งคนไม่สามารถแข่งได้สองรายการเนาะ อันนี้ก็แต่ว่าถ้าเป็นกีฬาเนี่ย ถ้าอาจารย์แข่งเสร็จแล้วไปแข่งกีฬาได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากผมคิดว่ามันน่าจะชนกันนะครับ อาจารย์นะครับ เพราะว่าวันแข่งกีฬาก็ก็ใกล้ๆกันนะครับ ดังนั้นเด็กอาจจะต้องวิ่งและเดินมาแข่งขัน มันก็จะทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียโอกาสของเด็กคนอื่นไปด้วยนะครับ ดังนั้นก็ตรงนี้ก็ขอมาเพิ่มเติมนิดนึงครับ ขอบคุณมากอาจารย์